อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft หนึ่งจุดศูนย์ อีกครั้งนะครับผม อ่า แล้วก็วันนี้ผมจะมา ทำวิธีไป ดิเอนด์ นะครับ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้แบบผมนะครับ เพิ่งจะหัดเล่น หนึ่งจุดศูนย์ ใหม่ๆ อ่าแล้วก็เราก็กด search for the end ไป อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มาละ อ่าเราจะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรก Ender Pearl มา แล้วก็ Blaze Rod นำ Blaze Rod ไปกลายเป็น Blaze Powder เอามาคราฟกันนะครับ ให้กลายเป็น Eye of Ender หลายๆ หลายๆ อันก็ดีนะครับ เอาเนื้อไปด้วยเพื่อความปลอดภัย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเพื่อไปหา โลก ดิเอน กันนะครับผม โอ้โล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  เนื้อเร็วๆเนื้อเร็วๆเนื้อเร็วๆฉันรีบ หน้าไหน กู อะไรติดติด เดี๋ยวก่อนเอาของไว้ก่อน เอ่อ เฮ้ยเอาไม้ไปด้วยเพื่อความปลอดภัย อ่าเดี๋ยวก็สต็อปไปก่อนดีกว่านะครับ อ่านะฮะ แล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ เอาละได้เวลาออกไปตามหากันแล้ว Let's go Eye of Ender จงนำทางฉันไป ไปทางนั้นเหรอ ได้ได้ได้เอา เด้งไปละ เอา หายไปละ โอ้ shit ไปตกที่ไหนแล้วไม่รู้นะครับ แล้วก็เอาดวงไม้เลยแล้วกัน นะครับ พอเดินไปเรื่อยๆนะครับ มัน เฮ้ย เอา เอา พอเดินไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ เอ่อ Eye of Ender มันก็จะร่วงลงมานะครับ ตาแตกอีก อ่า แบบว่าแต่ถ้าไปถึงแล้วจะเพกอีกรอบนะครับ แต่ขอแนะนำให้เตรียม Eye of Ender เยอะๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผม stop ไว้ก่อนดีกว่า stop pause pause ไว้ก่อนนะครับผม อ่า นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาไกลพอสมควร แล้ว Eye of Ender ผมก็เพิ่งไปทำมานะครับ แล้วก็เรือก็เหมือนกัน เพราะ Eye of Ender Eye Eye of Ender มันบอกว่าให้ไปทางนู้นนะครับ ผมจึงต้องไปทำเรือมา เอาแตกอีก Let's go โอ้โห อะไรอะนะครับ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ จนจริงๆ ตอนแรกผมก็ไม่ได้หรอก เดินไปไกลเลยกว่าจะเจอนะครับ นำทางเข้าไป จงนำทาง จงเดินไปทางสว่าง ฮ่าฮ่าฮ่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด จะมืดแล้ว จะมืดแล้วไม่ นำทางไป เดี๋ยวคลิปก็คงจะยาวเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าสอนการทำนี่น่าจะสักหกนาทีก็พอนะครับผม เฮ้ย ผิด เพราะฉะนั้น stop ไว้ดีกว่านะครับ อ่านะฮะ อ่า แล้วพอดีว่าเห็นว่ามันนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อได้ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดินมาเรื่อยๆไว้ ขี่เรือมาเรื่อยๆนะครับ นี่ ไปไปตรงนั้น ไปตรงนั้นนะครับ อ่า เย่ อ้าว เอ้า อ๋อ ชนไอ้อะไรเนี่ย แพดอะไรไม่รู้เนี่ย เอ้ย โอ้ ตรงนี้นะครับ โอ้โห เกือบ เกือบ นี่เราต้องขุดน้ำลงไปแล้วเนี่ย เป็นอะไรที่ระยำมากเลยอะเฮ้ย จะตายแล้ว เออ จริงด้วยสิ เดี๋ยวก่อนไปหาที่ยืนก่อน เอ้า อ่าครับของนะครับ ต้องเอาทั้งออกซิเจนฉุกเฉินนะครับ ไปไปกันเลย ตรงไหนนะ ตรงเรือจอด ให้ตายสิ มันมองอะไรไม่เห็นเลยจอด ฮะ เดี๋ยว เราจะขุดตรงนี้ลงไปนะครับ นั่น เจอน้ำอีกละ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า เราต้อง เดี๋ยวถ้าผมขุดได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะกดเพลย์อีกครั้งนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็สร้างกันเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์นี่ก็ไปขุดถ่านมาเมื่อกี้ โอ้โห นานมากเลยอะ เฮ้อ เราจะเริ่มขุดกันแล้วนะ ไปตรงนั้นใช่ไหม ได้เลยจอร์จ โชคดีที่ผมขุดถ่านได้เยอะมั้ง นะ แล้วจะทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ทำไมสิ เอาถ่านมา นี่ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ก่อน พวกความปลอดภัยเราต้องขุด ขุดสลับช่องไปเรื่อยๆนะครับผม นั่นนั่นกระตุกกระตุก ไอ้เจอแล้ว เจอแล้ว พวกความปลอดภัยเราปรับ อ่า เป็น พีซฟูล ดีกว่า นะ มันอันตรายมากเลยนะจอร์จ อ่า ไปต่อ ใกล้ถึงแล้ว มันลึกไปไหนเนี่ย ปักไฟ โอ้โหลึกเกินไปแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ที่นี่คือ Stronghold นะครับผม โอ้โหมืดเกินไปละ ปักไฟหน่อย Stronghold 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 ว้าวว้าวว้าว เราให้ไปไหนต่อนะ อู้ ลงไปข้างล่างต่อ กลัวอะไรขุดลงไปเลย ในสุดเราก็มาเจอกันแล้วนะครับ นี่ที่นี่คือ อ่าที่ไป ดิเอนด์ นะครับผม นี่ที่เกิดอะไรเนี่ย เจ้านอนพญาอ่อนนี่ครับ ตรงกลางนี่เลย ตรงกลางนี่เลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ <laughs> ผมเดี๋ยว อ่า สต็อปไว้ก่อนนะ อ่ะ เอารอดมาละ เอออ๋อ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาตา N I L Ender ใส่แบบนี้นะครับผม ใส่ไปให้ครบทุกช่อง อันตรายนะเนี่ย นี่ไง นี่ไง เท่านี้เราก็ไป ดิเอนด์ กันได้แล้ว ว้าว ไป ดิเอนด์ กัน Entering the the end โอ้โห มังกร Ender ว้าวว้าว อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ละมั้ง ขนาดพิทฟูยังมี Ender Dragon เลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย อะไรยาว พวกแกคิดจะสู้กับฉันเหรอ วับ โอ้โห วับ วับมัน วับมัน ตึงตึง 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 เอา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  กูเอามาตะเว้ย โอ้โห โอ้โอ้ เอา เอา บอสมา ก็ขอจบไปที่นี้แล้วครับผม เดี๋ยวผมตายก่อน เอาไม่ วิธีกลับไปโลกธรรมดานะครับ สำหรับโลก ดิเอน นะครับ คือจัดการบอส Ender Dragon ได้หรือไม่ก็ตายนะครับ เท่านั้นแหละ โอ้โห ไปละลาก่อน อ้าว บอสทิว อ้าว อ้าว ไม่ อ่าก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับผม อ่าคงไม่ได้แล้วนะ ตกไปแล้วมันจะรอดได้ไง ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับผม